สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วง บอยซ่าแคสเกม วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Dynasty Legend สอง นะครับ ภาคหนึ่งเป็นไงไม่รู้นะ แต่ภาคสองบอกเลยว่า มันอลังการมาก ๆ เลยทีเดียวนะ เกมนี้เป็นเกมแนว action นะครับ Hack and Slash เหมือนกับเอ่อ Dynasty Warrior สมัยเครื่อง พี ซี หรือไม่ก็ PlayStation สอง PlayStation สาม นะครับ ก็คือแบบ มีศัตรูเดินมาโง่ๆเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วให้เราฟาดฟาดเสร็จแล้วมันก็กระเด็นกระดอนลงไปคนละทิศคนละทางเงี้ยซึ่งผมแบบเอยชอบเกมแนวนี้มากเลยคือมันไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเกมนี้เนื้อเรื่องเข้มข้นเหมือนในนิยายแล้วก็ ภาพสวยมากนะครับ อืม เอิ่ม <laughs> อ่าโอเคนะครับ วิธีการเล่นมาเปิดเกมมาเขาจะสอนหมดเลยนะครับ ว่าคุณจะต้องทำยังไง อัปเกรดตัวละครยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ไปยุ่งยากตรงส่วนนั้นอีกนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเล่นเฉยๆนะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับ มันจะมีไอ ไอเนื้อเรื่อง chapter อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ คุณก็แค่กดนะครับ พอกดปุ๊บแล้วก็ไป ไปตามเนื้อเรื่องครับ ตัวละครมันจะวิ่งไปเองตามตำแหน่งที่มันวางเอาไว้ว่าต้องไปคุยอะไรกับใคร แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะครับ
I've heard that Sir Xu Shao has returned to Luoyang.
ดู กราฟิกแบบอลังการมากสวยมากนะครับ คุณจะดูก็ได้หรือว่าคุณจะ ผ่านเลย ก็ได้นะ ครับ กด skip ไปก็ได้
I'll go visit.
ปึ๊บมันก็จะไปคุยตามเนื้อเรื่องแล้วเขาก็จะให้ อ่า mission อะไรต่างๆมานะครับ ไอ้ mission มันก็จะเปิดเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผม ยังไม่แข็งแรงพอที่จะเล่น <laughs> อะไรพวกนี้เลยนะครับ อ่าโอเค อ่า โอเค ไว้ก่อน อ่ะ แล้วก็ ปึ๊บ ไปตาม mission ไปเรื่อยๆ ตัวละครเรามันก็จะวิ่งไปเองนะครับ เราไม่ต้องไปควบคุมมัน อันนี้ก็ดีอยู่อย่างนึงคือ เราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปคุยอะไรกับใครยังไงตรงไหนนะครับ ชื่อจีนมันเป็นชื่อทับศัพท์นะ บางทีผมก็อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน โอ้ ใครแล้วเนี่ย อืม นะครับใครมีเวลาว่างๆก็ดูเนื้อเรื่องได้นะครับ สนุกดี ภาพสวยงามอลังการนะครับ แต่กินสเปคเครื่องค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อันนี้ผมเล่นกับ BlueStacks นะนะครับ ซี พี ยู วิ่งเกือบเต็มร้อยตลอดเวลา จะได้ยินเสียงพัดลมหวีดหวิวอยู่ตลอดเวลา
Oh, you slut! Are you seeing Lu Bu behind my back?
อันนี้น่าจะเป็นใครนะกวนเซียว
I did not. It was Lu Bu trying to force me against my will.
I'd rather die if that ever happens, but he didn't allow me to leave.
เหมือนจะเป็น ศัตรูนะไอไอตัวเมื่อกี้ เอ่อช่างมันเถอะ
Thanks to you,
อ่ะผ่าน ไปก่อนนะครับ
or else I might...
ไป เราไปเล่นเนื้อเรื่องกันก่อน อ่ะเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ไปหา อ่ะเนี่ยเจอแล้ว <laughs> พอจะตัดปุ๊บเจอปั๊บเลย อันนี้คือตัวให้ภารกิจนะสำหรับการออกรบนะ ปุ๊บแล้วก็ไปเลย Attack อันนี้เขาแจ้งว่าตัวละครของเราเนี่ยมันยัง skill ยังอ่อนแออยู่นะ เอ่อ นะครับ โอเคไม่เป็นไร ไป ลองดู อ๋อไม่ต้อง train ไม่ train ไป ลุย ตอนนี้ผมมีตัวละครอยู่ สี่ห้า ตัวนะ ก็ อ่า ยัง
Sun Jin is up ahead! Stop him!
ยังอัปเกรดได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะไม่รู้ว่าแต่ละตัวในความสามารถมันอะไรบ้าง ต้องค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ
Get them out of my way!
ไปจ้า ผู้หญิงออกหน้าก่อนเลย อืม <laughs> ขี่ม้าลุยทหาร อืม อ่ะ แต่ละคนก็จะมี skill ของเขานะ โอ้โห พุ่งหอกเฉียดหัว
I'm the one who rules Eastern Wu.
หึ อะไรของลุงเนี่ย
I didn't expect it'd be you.
อืม
Then let's have a big fight!
เราสามารถแดชได้นะ เพื่อหลบการโจมตีครับ การโจมตีเขาก็จะมาเป็นระลอกคลื่นแบบนี้นะ เอ้า ไม้ตายไปกินก่อนเลย
Go for a twirl!
Like I've said,
อันนี้มันเหมาะสำหรับ
I didn't steal the secret.
ตีแบบทหารวงกว้างๆมาก อ่ะ เปลี่ยนตัวได้จากแท็บด้านข้างตรงนี้นะครับ เราจะมีตัวมาด้วยสอง สองคนนะ รวม เราเป็นสาม
I can't wait to get into the battle.
อืม เฮ้ย แดด แดดสิพ่อ เออ อืม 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 อะไรไม่รู้ ทุบไปทุบ ทุบ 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 ทุบ
My tigers won't reason with anyone.
อืม อืม ไม้ตาย ไม้ตาย สแมัช สแมัช ทุบ ทุบเข้าไป ทุบเข้าไป ทุบให้หัวมันบี้ เออ หลบ หลบ หลบ
We have to stand our ground.
เฮ้ย ทำไมตัวเราเล็กลงวะ
If you insist on a fight, bring it on then!
อืม เออ อยู่ดีตัวเล็กลง อะไรวะเนี่ย <laughs>
Sun Jin, what do you want? Return the seal now!
อืม
Like I've told you, I don't have the seal! I have to go back to Zhongdong now. Take care!
Damn it! He got away!
เอาถอยซะแล้วเลย
Oh no.
เรียบร้อย เนี่ยลักษณะการเล่นเป็นอย่างนี้ครับ
Fate didn't
สนุกมากนะ ได้ตีแบบ อื้อหือ skill อลังการแต่ละคน อ่า พอ พอมาแล้วก็จะได้ อ่ะ เนี่ยแหละครับ ก็จะเปิดโหมดต่างๆไปตามเนื้อเรื่องเนาะ อ่ะ ลองดูสิ ให้ใช้อะไรนะครับ ไม่รู้ อ่ะ ส่วนการ อ่า สุ่มกาชานะครับ แน่นอนเกมนี้มีอยู่แล้วนะครับ มาที่ Recruit ตรงนี้นะ Recruit เนี่ยมันแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีให้สุ่มฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับ เราก็จัดไป ขงเบ้งเขาก็จะดูดาว <laughs> อัญเชิญมา อ่า อันนี้เป็นชิ้นส่วนนะ เป็นชิ้นส่วนตัวละครนะ ไม่ ไม่ ไม่ได้มาเป็นตัวนะครับ confirm อ่ะ อ่า ตอนนี้เรามีไอ้นี่สิบอันแล้วใช่ไหม เอ่อ โอเค ลองสุ่มสิบตัวดู บูม ขงเบ้ง อืม
Feels good to meet someone stronger.
ใครเนี่ย เออ เราไม่ เออ เราไม่รู้ว่าระดับตัวละครตัวนี้มันเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าออกมาเป็นแบบนี้ก็คิดว่าน่าจะระดับดีๆอยู่นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เราก็จะไปทำการอัปเกรดตัวละครของเรากันนะ มาที่ตัวนี้นะครับ Officer ข้างล่าง
Valor and benevolence shall prevail.
เราใช้น้องผู้หญิงกับ ไอ
Let me take care of it!
อีตานี่เป็นหลักเลย สองคน
Do you mind if I join you?
โอ้
My potential will not be restrained.
ไม่มีแล้ว ไม่มีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น อ่ะ ลองอัพเลเวลสิ อัปเกรด โบ สามหก ได้เวลเดียว โถ่
Wit works better than strength.
My potential will not be restrained.
Time for merits!
ได้เวลเดียว อืม อืม หมด
My potential will not be restrained.
มีอะไรอัพ อัพไปให้หมด หมดแล้ว
Do you mind if I join you?
อื ม กราฟิกแบบ
The Bane
สวยหรู
Feels good to meet someone stronger.
อืม ไม่มีอุปกรณ์ในการอัพนะครับ จะอัพแต่ละตัวนี่ต้องใช้ทรัพยากรค่อนข้างมากเลยทีเดียว อ่ะ เราก็ไปต่อกันอีกหนึ่งตา อืม ตัวละครไม่เก่งพอแล้ว เอาไป ร่างกายไม่พร้อมแต่ใจถึง
Your Majesty, don't worry! We'll protect you!
No. Be careful! Ah!
อืม
You shall kneel before me! Dong Zhuo!
ดอง ชัว
How dare you use the Emperor as a bait and trick us into here?
ใช่ไหม วันเซียวป่ะ ไม่รู้ช่างมันเถอะ
You think you could save the Emperor? What a joke! Merely a seal, and you're at one another's throats!
อืม เอามาลุยกันสักทีไปจ้ะ ผู้หญิงออกหน้า บึ๊บ อืม อะไรลุง นี่ โอ้โห โอ้โห ตีทิ้ง
The Han would have vanished without me!
เฮ้ย อืม
Too weak!
เอา เอาเอาล่มน้องไปกินนะ
You ignorant fools! I recover the order of the Han! Too weak!
เฮ้ย วิ่งไปไหนแล้วปะโถใช้ไม้ตายไม่ได้ เอา
Showtime for my
ไปจ้ะ เอาล่มน้องไปกินก่อน
My loyalty brings me only alienation and hatred!
มึน มึนดีครับ มึนดีครับ มึนไปดี ครับ
I'll help if you have a death wish!
ไปไหนอ่ะ อืม
Time has come!
อือหือ อื้อหือ โอ้โห แปลงร่างได้ สามก๊กยุคไหนวะเนี่ย เฮ้ย วิ่งดิอีหนูเว้ย โอ้โห ติด ติดขอบ ติดขอบอะไรนักหนา ทำไมตัวเราโหดลงวะ เฮ้ย เพื่อนช่วยด้วย
You
อืม
should go to hell! Pests! How dare you!
อืม ไม่ตายไปกิน ลมเหมือนหัวไปกิน โอ้โห พลังมันกี่หลอดวะเนี่ย
I can be the Emperor if I'm willing to!
อืม พลังลุงกี่หลอดนะลุง โอ้ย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 ดูดดูดดูด อะไรเนี่ย โอ้โห <laughs> นี่ นี่คืออะไร
Now I'm in charge! Who dares defy my order?
I can't wait to get into the battle.
เพื่อนช่วย ด้วย เพื่อนช่วยด้วย
Mighty Smash!
อืม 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 มีลูกศรโผล่ตรงนี้ หมุนทางไหนได้ล่ะ โอ้ย อื้อหือ อะไรนักหนา
We have to stand our ground.
อืม ต้องยืนยิงอยู่เงียบๆ
I can't wait to get into the battle.
What are you gonna do with me?
I'll hammer some sense into you!
อืม
You all should go to hell!
I always have plans for you.
เฮ้ย หลบเลย หลบเลย อื้อหือ
I'll be the de facto ruler of On! Beam away the enemy!
อื้อหือ เรียบร้อย <laughs> ใครจะไปสู้ได้วะไอ้บอสนี่ <laughs> อ่ะ แล้วเราก็เด้งกลับมาที่เดิม <laughs> โอเค ประมาณนี้แหละเกมนี้นะ สนุกมากทีเดียวนะครับ เล่น หืม สนุก เล่นมัน เล่นเพลินเลยทีเดียวนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ไปตามเนื้อเรื่องเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ ถ้าไม่ได้ก็ไปตามเก็บ เอ่อ ประสบการณ์เก็บอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เอา เอามาอัปเกรดตัวละครเนาะ แล้วก็เอาไปสู้ใหม่นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ไม่น่าจะได้คำว่าฉิวเฉียด
Valor and benevolence shall prevail.
เออแต่มันดีจริงๆนะครับ
My swords are always for peace and justice.
แต่เปลี่ยนตัวละครสลับไปสลับมาเพื่อ ให้อีกตัวหนึ่งมันฟื้นพลังได้นะ
Time for merits!
แต่เมื่อกี้ไม่ได้ทำเราอยากลุยกับมัน
My potential will not be restrained.
ตรงๆนะครับ ก็ตายไปเรียบร้อย ไม่ได้ละ อัปเกรดอะไรไม่ได้ละนะครับ ก็ต้องพยายามนะครับ อ่า เล่นให้ชนะมันให้ได้แหละ ต้องตาไวกว่านี้หน่อยนะ ประมาณนั้น โอเคนะ สำหรับการแนะนำวันนี้ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ